มันเกิดอยู่วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่ห้า <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว อยู่กันมากี่ปี
วัน
เราอยู่กันมาเจ็ดปีแล้วนะที่รัก
ใช่แต่ฉันก็จำหลายอย่างไงวันนี้ต้องลง ไอ จี กินข้าวกันแล้วเหรอครับ
Hey, you finished? Yes?
Yes
How's your dinner?
Yes
How's your dinner? No? You said you just finished your dinner. How is it? You want some chocolate? No? You sure? Mika.
Daddy no คือคืออย่าพูดภาษาอังกฤษกับผม Daddy no คือ
Mi- Mika.
โอเค วันนี้นะคะ วันที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ย เป็นวันเกิดของพี่ป๊อกซึ่งพ่อเขาก็บอกว่าเขาอยากได้อะไรง่ายๆ ไม่เอาวุ่นวายนะ งั้นเราจะทำอาหารให้คุณพ่อเองไปเลย ได้ทำเป็นสปาเกตตี
More moments later.
โอเค คืออาหารนั้นยังไม่เสร็จ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะง่วงแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเอาเค้กเนี่ยไปเป่าให้กับ daddy ก่อนดีไหม ก็คือเป็นเค้กซื้อแบบง่ายๆเอา daddy อยู่ไหนอะคุยโทรศัพท์อยู่ข้างนอกเหรอ นี่เราจะ happy birthday daddy นะ นี่ยังไม่รู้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  Happy birthday to you Happy birthday to you เอาแล้วยังไงเนี่ยข้าวยังยังอยู่ในปากยังมีคน
อ๋อ เราต้องเป่าเค้กเพราะว่าหนูก็จะนอน
จะนอนแล้วคนหนึ่ง
โอเค อ่ะถ้างั้น
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Daddy เย้
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเป่ากันเลยใช่ไหม
อ่ะ
สาธุสาธุสาธุโอเค ว้าวอ้าว
อ้าว อ๋อ
หนึ่งสองสาม
อันนี้
โอเค
ยังมีเป่าด้วยนะ สุดยอด
เย้อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
Happy birthday นะคะ Daddy
ขอบคุณนะครับ วันเกิดพอหลังๆพอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าด้วยอาชีพของเราอะเราอยู่แต่ในปาร์ตี้อยู่ในผับอะไรอย่างเงี้ยเยอะหรือเปล่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเอียนอะ มันไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วที่แบบวัยรุ่นอยากที่จะแบบว่า นู่นนี่นั่นแล้วผมยังวัยรุ่นในใจผมอยู่นะผมอย่าอย่าอย่าพูดว่าผมไม่วัยรุ่นผมในใจผมยังแบบว่า นะ
ปวดหัวมาก
ด้วยความที่พอเป็น special occasion แบบนี้ appreciate มากกว่าที่ครอบครัวทำให้แล้วก็อย่างเมียอย่างลูกอย่างเงี้ยเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันผมมีความสุขมากกว่าผมชอบแบบนี้มากกว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ เจอกันนะครับ เอาปิดอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะ เป็นไงอ่ะ
ปิดอย่างนี้เลยเหรอโอเคเจอกันบ๊ายบาย